สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสู่ช่อง เจ็ดซาวด์ ออนทัวร์นะครับ วันนี้เรามีแห่เช้านะครับ ก็กับบรรยากาศ ฝนตกนะครับเดี๋ยวมัน ครับ แยกกันมาเลยทีเดียว วันนี้มีแห่เช้านะครับ อยู่ห้วยห้วยบงนะครับ สภาพครับ วันนี้แห่เปิดซาวนะครับ วันนี้ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ปั๊มห้วยบงนะครับ วันนี้เรามีแห่อยู่ อ่า บ้านอะไร บ้านซับภูนะครับ ตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทดนะครับ เปิดซาววันนี้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบ้าน อ่า นะครับ ถึงหน้างานแล้วนะครับ งานบวชนะครับวันนี้ ก็ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝนนะครับ กำลังให้ จานเผือกต่อไฟนะครับ ลูกเดียวจะได้เลยครับ <laughs> กำลังเช็คไฟนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้านน่าจะเป็นทรัพย์เจริญนะครับ พร้อม วันนี้มาเปิดใช้เสียงก่อนตอนเช้านะครับ แห่ประมาณ อ่า เขาว่าแห่ประมาณสามโมงเช้านะครับ เราก็มา สแตนบายรอนะครับ เอาก็ไว้แค่นั้นเนาะ นั่นแหละ ยัดไว้กันละ ครับวันนี้ ก็ถึงหน้างานเรียบร้อยสภาพก็ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าหล่อมาก ตอนบ่ายสภาพนี้เลยครับ เจอฝนตลอดทาง เช็คของกันหน่อยนะครับ ไหนน่ะ ไอ้นี่ที่ยังคุ้มผ่าไว้ตอนฝนตกอ่ะ ต่อสายไฟมาเสียบเถอะ เอาเส้นเมื่อวานนี้ก็ได้ ได้อยู่ เส้นที่เองลองวานเนี่ย นะครับ ดูจานเผือกต่อไฟนะครับเราต่อ ก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ เริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับฝน อ่ะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา จะต่อไฟแล้วเราจะลองเสียงกัน นะครับถึงวัดแล้วครับ โทษทีนะครับไม่ได้พอดีขับรถด้วยนะครับ นำนาคมาถึง วัดแล้วนะครับเดี๋ยวรอแห่อ้อมโบสถ์นะครับ ตอนนี้มาเปิดซาวครับ มาตอนไหนก็เปิดอย่างนี้แหละ มาสามรอบก็เปิดสามรอบนี่ มีพึ่งใหญ่ด้วยนะ วัดห้วยบงจะมีผึ้งนะครับผึ้งรังใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ผึ้ง อยากถือถ่ายนะ เดี๋ยวกำลังทำพิธีอยู่นะครับอีกสักพักนึง พอประมาณ
สุโลประจำทีมงาน อาจารย์จ๋อย ฝากตอนพี่น้องกันไปช่วงแรกแล้วกันครับผมเสียงพิเสียงแคน เอาใจอีพออีแม่บ้านเฮาไปก่อนรอบแรกกันแล้วกันครับ
ฟังซาวแบบวันนี้ไม่เต็มที่นะครับพอดีเขาให้เบานะครับ วันนี้เราอยู่ วัดห้วยบงนะครับ
โรตีไม่ใช่นายจ๋า
อ่า นะครับถึงวัดแล้วครับ โทษทีนะครับไม่ได้พอดีขับรถด้วยนะครับ นำนาคมาถึง วัดแล้วนะครับเดี๋ยวรอแห่อ้อมโบสถ์นะครับ ตอนนี้มาเปิดซาวครับ อีกสักครู่นะครับ นี่ทีมงานนะครับทีมงานเรา มาตอนไหนก็เปิดอย่างนี้แหละ มาสามรอบก็เปิดสามรอบอย่างนี้ มีพึ่งใหญ่ด้วยนะ วัดพระเบนจะมีพึ่งนะครับพึ่งรังใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นนะครับ พึ่ง อยากถือถ่ายนะ นะครับตอนนี้กำลังทำพิธีแห่อ้อมโบสถ์นะครับ จะได้เวลาแห่อ้อมโบสถ์แล้ว เดี๋ยวกำลังทำพิธีอยู่นะครับอีกสักพักนึง พอประมาณ นั่นนะครับ เดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอเปิดเพลงก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปติดตามกันต่อนะครับ รอติดตามผลงานกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณครับ
หนุ่มสุดหล่อประจำทีมงาน อาจารย์จ่อย ฝากตอนพี่น้องกันไปช่วงแรกแล้วกันครับผมเสียงวิเสียงแคน เอาใจอีพออีแม่บ้านเฮาไปก่อนรอบแรกกันละกันครับ
ฟังซาวแบบวันนี้ไม่เต็มที่นะครับพอดีเขาให้เบานะครับ วันนี้เราอยู่ วัดห้วยบงนะครับ
โรตีไม่ใช่นายจ๋า
โยกใหญ่ใส่เอาไปน้องแม่